โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สุเลมานแล้วนาทีหนึ่งเฮ้ยโบนัส แล้ว 50,000 ดอลลาร์แล้วสุเลมาน อัดเลย
วันนี้นะครับผมเจ้าสุไรมาน ลูกสวนมิสเตอร์โรตีได้มีโอกาสลงนวมกับพี่เอ็มคนตัวลายครับผมอดีตแชมป์มวยสากลบอกเลยว่าโคตรเดือดนะครับผมก่อนที่จะเริ่มคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง ABBAS Channel ด้วย
คนที่ชอบมวยอย่าลืมเลยนะครับผมพักยก458เชียร์มันต่อยมันลุ้นกันยกต่อยกแอดเลยพักยก458
ดูดิว่ามึงทนน่ะมึงจะทนพี่เอ็มได้ไหมเอา ยังเกอร์ ยังเกอร์ ซื้อฟันธงยังเกอร์ ยังไม่รู้อ่ะ20 กว่านี่แหละ แรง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 สุเลมาน แรงอีก power สุเลมาน power power เลยพี่เอ็มจะชกแล้วต่อยชิงแชมป์ power สุเลมาน เออ เออ โบนัสนะโบนัสนะห้ามถอยนะ เออ เออพี่เอ็มอ่านมันเลยพี่เอ็ม คนทนกับคนทนครับใครจะทนกว่ากันครับ โอ้ พี่เอ็มอ่านมันเลยพี่เอ็ม โอ้ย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  โดนลูกเก๋าครับโดนลูกเก๋าครับเอ้ย พี่เอ็มขอท้องหนักๆหน่อยพี่เอ็มให้มันอ้วกไปเลยพี่เอ็มโอ้พี่เอ็ม โอ้ย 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 เออ นาทีครึ่ง โอ้ย ฝีมาสองยกเลยหรือว่า แล้วค่อยวนมาเจอยกนะ14 14ใส่14สีทองอ่ะขอบทองอ่ะ ใส่ขอบทองอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้สุริมานแล้วนาทีหนึ่งเฮ้ยโบนัส แล้ว 15,000 ดอลลาร์แล้วสุริมาน
ฝากพี่ด้วยนะฝากพี่ด้วยนะ
อัดเลยแล้วพี่จ๋าอนุญาตแล้วอัดเลยสุริมานเดินเดิน เออเออเออเดินไปเดินไป เออ เออ เฮ้ยโดนลูกเก๋าไอ้สุริมานโดนลูกเก๋า ต่อยหน้าอกสุริมานหน้าอก เออ โอ้ย โอ้ยโดนดักต่อยสุริมาน โอ้ย พัก